กระจกบานสูง ขนาดนี้
ห้องนี้ความสูงกี่เมตรนะคะ
สี่จุดสอง เมตร แล้วคุณนึกภาพเลยครับ ตอนเช้านะครับพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นมานะฮะ ส่วนห้องที่เป็นห้องดูโอนี่ก็คูณพื้นที่เหมือนกันแต่เป็นพื้นที่เฉพาะชั้นล่าง
อื
นะครับ เพราะฉะนั้นค่าส่วนกลางเนี่ยก็จะคุ้มค่ามาก
ม อ่า อยู่ดูโอ้ดูจะคุ้มกว่าเนาะ
ใช่
อืม แล้วก็ทุกอย่างนะ เป็น soft close ไม่เชื่อดู
โอ้โห smooth
โมโหใคร โมโหใครคุณไม่สามารถแสดงออกได้ด้วยการปิดประตูนะคะ
อ๋อ คุณไม่สามารถผลักรุนแรงได้
ไม่ได้เขาไม่รู้
เพราะว่ามันจะ smooth
เขาไม่รู้ว่าคุณไม่พอใจนะคะทำไม่ได้
อ๋อครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับพวกเรา Living
Sneak Peek
นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านรามอินทราครับ เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับคุณบั๋ม
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมโครงการที่มีชื่อว่า The Origin Plug and Play รามอินทรานั่นเอง
โครงการนี้นะฮะอยู่ตรงรามอินทราเนี่ยเราเคยมาแล้วเป็นโครงการอยู่ข้างๆกันนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่า The Origin รามอินทรา แปดสิบสาม Station
อ่า
เป็นโครงการที่อยู่ในอาณาบริเวณอาณาจักรของ Origin ที่โซนรามอินทรานี้ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ารามอินทรา Smart City นะครับ
Smart City
วันนี้เราจะพามาดูอีกโครงการหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นโครงการใหม่ในคอนเซปต์ใหม่ และที่สำคัญเลี้ยงสัตว์ได้
ค่ะ
นะเพราะว่ามีแฟนเพจนะครับ แล้วก็แฟนๆ channel เนี่ยสอบถามกันมาหลายคนแล้วว่าเมื่อไหร่จะพามาดูโครงการนี้สักที
ใช่
วันนี้ก็จะพามาให้ดูนะครับ ว่าโครงการนี้จะเป็นยังไง ตามไปดูกับเราข้างในได้เลยครับ มาเข้ามาข้างในแล้วครับ นี่เราก็ต้องมายืนยันตัวกันก่อนนะฮะ
ทำการ ใช่โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน sales gallery แล้วนะคะ นี่
นี่เห็นโมเดลใช่ไหม
โมเดล ชัดเจนมาก
คือตัวนี้นี่สีแดงนี่คุณบามนี่สีแดงนี่เราเคยพามาดูรอบที่แล้วนะฮะ
ๆค่ะ ใช่ตัวนี้เป็นโมเดลของรามอินทรา แปดสิบสาม Station นี่แหละซึ่งโครงการนี้เขาเป็น
ครับ
low rise
อือฮึ
แต่โครงการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่เป็น plug and play นะคะ อันนี้เป็น high rise
ครับ
จะบอกว่าตัวนี้สูงสุดในย่านรามอินทราด้วยนะ และเป็นโปรเจกต์ที่ทำอาคารสูงของตัว The Origin เป็นตัวแรกด้วย
ตัวนี้ครับ Origin มีชื่อมาพ่วงว่า Plug and Play
ค่ะ
นะครับ มาในคอนเซ็ปต์ที่เป็นเพดานสูง
ความพิเศษของโครงการนี้เนี่ยทำห้องมาให้เลือก สอง รูปแบบด้วยกัน ก็คือเป็นแบบ Simplex แล้วก็เป็น Duo Space นั่นเองนะคะ ซึ่ง Duo Space เนี่ยก็คือห้องที่แบบเป็นแบบ
อืม
สอง ชั้น
อ่า
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโครงการกันสักนิดนึง
ใช่ ที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือย่านรามอินทราอยู่บนถนนรามอินทราถนนใหญ่เลย
ค่ะ คุณต้นแปลงกายเป็นคุณเซลล์เป็นคุณเซลล์สัก
ฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ
รอบหนึ่ง
Origin นะครับ วันนี้อยู่กับเซลต้นนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับอยู่บนถนนรามอินทรา ข้างๆเนี่ยมีของกินของช้อปปิ้งหลายอย่างนะครับ ก่อนหน้าที่จะมาถึงโครงการนี้ก็มีเซ็นทรัลรามอินทราถัดไปข้างหน้าหน่อยนะครับก็มีเดอะพรอเมนาดและแฟชั่นไอแลนด์นะครับวนหาของกินแถวนี้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดขับรถนะครับบนถนนรามอินทรามันจะมีทางด่วนสองเส้นอยู่ใกล้ๆก็คือรามอินทราอาจณรงค์ซึ่งเราจะคุ้นชินกับการที่เวลาหาของกินเลียบด่วนรามอินทรา
ใช่
เส้นนั้นแหละก็จะมีเซ็นทรัลนะครับมีคริสตัลพาร์คเดอะวอล์กมีหลายอย่างที่จะเป็นแบบจุด hang out เวลาว่างเสาร์อาทิตย์ได้อีกนะครับ แล้วก็อีกอันก็คือเป็นเส้นกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันออกนะครับ อันนี้จะวิ่งออกไปรอบนอกได้นะครับ วนกลับไปได้รอบกรุงเทพเลยเป็นเส้นใหญ่ สิ่งที่สะดวกที่สุดและกำลังจะเกิดขึ้นก็คือการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เพราะว่ามีรถไฟฟ้าสายสีชมพูวิ่งตลอดแนวยาวของถนนรามอินทราเลย โดยสถานีที่อยู่ใกล้โครงการนี้และใกล้มากๆนะครับ คือสถานีรามอินทรากมเก้า
อืม ใกล้แค่ไหนอะคะ
เจ็ดสิบ เมตรจากหน้าปากทางนี่นะครับ และความน่าสนใจของเส้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้ก็คือว่าเขาไปตัดกับรถไฟฟ้าอีกสี่สาย
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นสายสีเขียว
สี่สี
ใช่สี่สีสี่สายนะฮะรวมกับเส้นสีชมพูก็เป็นห้าสีขบวนการเรนเจอร์พอดีนะครับไปตัดที่สถานีนี่ครับวัดพระศรีที่สายสีเขียวเปิดใช้บริการแล้วนะครับ
อ๋อ โอเค อืม
ไปตัดกับสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ไปตัดกับสายสีม่วงที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี และสุดท้ายนะครับสายสีส้มที่สถานีมีนบุรี ซึ่งสายส้มนี้ก็จะไปที่รามคำแหงด้วยทำให้วงจรการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าและรถขนส่งสาธารณะแล้วก็สะดวกมากนะครับ
อืมครบลูปเลย ค่ะ
ซึ่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้ก็จะเริ่มทดลองวิ่งภายในปลายปีนี้นะฮะส่วนปีหน้าก็น่าจะ operate แบบสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของการเดินทางนะครับที่สะดวกสะดวกแถวๆนี้นั่นเองครับคุณบามพาดูหน่อยสิครับว่าโครงการนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างฮะ
มาเดี๋ยวผมจะพามาดูจะบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ สี่ ไร่นะคะ แล้วก็ตัวอาคารเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด
ครับ
หก อาคารด้วยกัน ก็จะเรียงเป็น A B C D เรียงอยู่
อืม
ในด้านเดียวกัน A B C D แล้วเรียงต่อไปเลย
อี เอฟ <laughs> ไล่อ๋อคุณบ่ำไม่ถนัดนะคุณบ่ำถนัดภาษาไทยนะอาคารกอครับผม
ก็จะมี มีอาคารโกโอเคนะคะ ก็จะเป็น A B C D E F นะคะ หกอาคารด้วยกัน
ครับ
แล้วเขาก็ยก Facility ทั้งหมดเนี่ยไปไว้บนชั้น rooftop หมดเลย โดยที่ทุกอาคารสามารถเดินเชื่อมถึงกันได้ด้วย Sky Bridge ที่อยู่ข้างบน
อ่า
ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกบ้านอาคารไหน คุณก็เลือกที่จะใช้ Facility ได้นะคะ ส่วนกลางนะคะ ยกตัวอย่างก็จะมีฟิตเนส สระว่ายน้ำ มี co-play แล้วก็ co-working space นั่นเองก็คือจะเป็นพื้นที่ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจกันได้
ครับ
พร้อมชมวิวเมืองสวยๆนะ แล้วก็ co-play เนี่ยก็จะเป็นที่ที่มีเหมือนเขาทำเป็นเหมือนแบบห้องบอร์ดเกมลูกบ้านก็มานั่งเล่นกันได้
ครับ
มีแบบโต๊ะเกมโต๊ะอะไรนะคะ เยอะแยะมากมาย สระว่ายน้ำมีสองอาคารด้วยกัน แล้วก็
อืม
ฟิตเนสก็มีสองจุดด้วยกัน
Co-working เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โห จริงปะเนี่ย
เหมาะกับเรามากเพราะเราทำงานกันไม่มีหยุดอยู่แล้ว
เขามี shop ด้วยนะคะ ก็จะมี
อืม
shop อยู่ด้านด้านล่าง แล้วก็
ครับ
ทุกอาคารมีล็อบบี้ส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วย โครงการนี้มียูนิตทั้งหมดอะหก ร้อยเจ็ดสิบเก้า ยูนิต
โอ้มีหลายตึกแต่ยูนิตน้อยนะ
คือ ใช่ ก็คือแบ่งเป็นแบบตึกละแบบร้อยกว่ายูนิต ร้อยสิบสอง ยูนิตประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็จำนวนยูนิตต่อชั้นนะก็มีแค่ เจ็ด ยูนิตเท่านั้นเองก็ก็จะได้ความ
อืม
private นิดนึง
แล้วแต่ละอาคารมีลิฟต์สองตัว
ถูก
นะครับ มีแค่ร้อยกว่ายูนิต ก็คืออัตราการแชร์ลิฟต์เนี่ยน้อยมากนะครับ
ค่ะ
และอยู่เป็นส่วนตัวมาก
และที่สำคัญที่ทุกคนน่าจะอยากรู้กันก็คืออาคาร F เป็นอาคารที่เลี้ยงน้องหมาได้ค่ะเลี้ยงน้องหมาน้องแมว
เออเลี้ยงน้องแมว เลี้ยงสัตว์
เลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆได้
ครับ เอาก็เป็นเรื่องที่แฟน channel ของเรานะครับ สอบถามเข้ามาอยากรู้เรื่องการเลี้ยงสัตว์เขาก็ต้องมีข้อกำหนดในการอยู่ร่วมกัน เพราะว่าอาคารเป็นอาคารที่ Pet friendly ก็จริง แต่อาจจะไม่ใช่ทุกห้องที่ทุกคนเลี้ยงสัตว์กันหมด สิ่งที่เขาทำมาเพิ่มเติมพิเศษกว่าอาคารอื่น ก็มี Facility สำหรับสัตว์เลี้ยงแบบ double เลยมีตั้งแต่พื้นชั้นล่าง และมีชั้นบนสุดดาดฟ้า
ค่ะ เป็นพื้นที่ให้สัตว์เลี้ยงไปออกไปพักผ่อนกับเราได้
เออ อูนี่จะได้ไปวิ่งชั้นดาดฟ้า
ดีใจมากเลย
จะออกไปแตะขอบฟ้า
อย่าล่วงลงไปก็พอ
<laughs> บินหายไปเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในห้องเนี่ยก็มีการบุด้วยวัสดุพิเศษครับ
อย่างเช่นพื้นกระเบื้องยางนะ ก็จะช่วยเรื่องการวิ่งของน้องด้วยนะ
อืม
การซึมน้ำอะไรต่างๆ
ครับ
เผื่อแบบฉี่เรี่ยราดอะไรอย่างงี้นะคะ
อืมถูกต้อง
เขาจะมีกล้อง ซี ซี ที วี ให้ด้วยแล้วดูว่าน้องหมากินข้าว
ครับ
น้องแมวทำอะไรอยู่อย่างงี้เนาะ
อืม มีวัสดุกันเสียงนะครับ
ซีล
ซีลให้ประตูห้องให้มันเก็บเสียงได้มิดชิดกว่าเดิม มีพื้นที่สำหรับเป็นที่อยู่ของสัตว์เลี้ยงให้ได้ด้วย
ใช่ เขาจะมีบ้านให้พิเศษด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างสุดท้ายเขาก็จะเตรียมก๊อกน้ำด้านล่างเอาไว้ให้ล้างตัวล้างหมาน้องแมวให้มันแบบ
ครับ อืม ที่อยู่ในห้องน้ำ
สะดวกสะดวก
ทีนี้พูดถึงเรื่องโครงการทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะฮะว่าห้องเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มที่ห้องประเภทแรกของที่นี่กันเลย
โอเค ห้องแรกนะคะ อันนี้เป็นแบบ simplex ซึ่งห้องนี้นะคะมีขนาด ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตร คือโครงการนี้ขนาดเริ่มต้นเขาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร แต่บอกเลยว่าขายเกลี้ยงแล้วนะคะ ใครที่มานะ ขนาดเริ่มต้นก็มาดูไซส์นี้ได้คือ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางเมตรนั่นเอง เข้ามาด้านใน รู้สึกโล่งโปร่งไหม
โปร่ง คือที่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าห้อง simplex เนี่ยในความหมายก็คือเป็นห้องที่มีพื้นที่พักอาศัยหนึ่งชั้น ก็คือเป็นคอนโดทั่วไปที่เราเห็น
อ่า แบบที่เราเห็นเห็นกันประจำทุกครั้ง
ครับ เห็นไหมก็คือเข้ามาก็จะมีโซนนั่งเล่นใช่ไหมครับ ชมทีวีมีโต๊ะกินข้าว
ใช่ค่ะ
ด้านในเป็นโซนพักผ่อนนะครับ ห้องนอนซึ่งก็กั้นแบ่งแยกไว้ให้ครับ
โครงการเตรียมประตูกั้นแบ่งนะคะ สามตอนด้วยกันนะจริงๆก็เอาไอเดียไปใช้ได้ว่าจัดห้องแบบนี้กำลังสบายเลย
อืม
เพราะว่าทานข้าวตรงนี้นะ แล้วก็ห้องครัวได้เป็นครัวปิดด้วย
ที่มันดูสบายเนี่ยครับ ต่อให้เป็น simplex ก็คือเพราะว่าเพดานก็สูง
เพดานก็สูงประมาณเกือบๆสามเมตรเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยกระจงกระจกก็เห็นกันแบบสองบานใหญ่ๆนะคะ เต็มเต็มตา โครงการนี้เขาสูงทั้งหมด สิบเก้า สิบแปดสิบเก้าชั้น
อ่าสิบแปดสิบเก้าชั้นนะแต่
อืม
ถ้าเทียบความสูงกับคอนโดทั่วไปก็น่าจะเกือบเกือบสามสิบชั้นเลย
อ๋อใช่
นะครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเขาทำเพดานให้สูงมากๆเข้ามาตรงนี้นะคะ
อืม อืม
เป็นพื้นที่ คือเอาง่ายๆว่ามันก็มีการแบ่งสัดส่วนที่ที่ที่ลงตัวพอสมควรเพราะห้องนอนนี่ก็คือใหญ่นะ
ใช่
ผนังเขาจะให้แบบฉาบเรียบทาสีนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นจุดที่ดีมากๆเลยชอบ
อืม
สำหรับคนทำครัวก็คือเขาจะให้ชุดครัว built-in มาแล้วแบบนี้ แต่ top เนี่ยเป็นหิน
ควอต
ควอตแบบ food grade หมายความว่าไม่ต้องซื้อเขียงจ้า ก็คือหั่นเนื้อหั่นอะไรได้เลย
อ๋อ
เพราะว่า มันจะทนทานต่อการขีดข่วนมาก
ครับ
ไม่เชื่อคุณมาลองดูได้ เอาหัวมาโขก
<laughs> โอ้อย่าอย่าเลยครับ
<laughs> แล้วก็ให้เตาไฟฟ้าพร้อม hood ดูดควันมาแล้วเรียบร้อย นี่หน้าบันก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกอย่างนะเป็น soft close ไม่เชื่อดู
โอ้โห smooth
โมโหใครโมโหใครคุณไม่สามารถแสดงออกได้ด้วยการปิดประตูนะคะ
อ๋อ คุณไม่สามารถผลักรุนแรงได้
ไม่ได้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าคุณไม่พอใจนะคะทำไม่ได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ
เพราะว่ามันจะ smooth อ๋อครับผม
แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้านบน ตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้พอดีนะ
อืม สิ่งที่ทำให้คนทำครัวสบายใจแล้วครัวปิดมันติดกับระเบียง คุณก็ทำอาหารอะไรไปพ่นออกไปข้างนอกนะครับผม
ใช่
แล้วก็นี่ก่อนเข้าหน้าที่คุณจะเห็นนะฮะ นี่จะมีคอนโด
ค่ะ
ซ้อนอยู่ในคอนโด เพราะนี่คือคอนโดของแมวนั่นเองนะครับ
ค่ะ ดิฉันก็อยากจะซื้อคอนโด
คือที่นี่เหรอครับ
ซื้อคอนโดแมวเนี่ยแหละเดี๋ยว
แล้วก็ด้านในนี่คือถ้าเกิดใครเคยดูเมื่อโครงการที่แล้วในรีวิวที่แล้วเรานะครับ โครงการนี้ความแตกต่างเลยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของเพดานสูงนะครับ สเปคต่างๆ อัปเกรดแตกต่างกันมากเลยนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ นี่ครับดูวัสดุที่เขาใช้นะครับ เคาน์เตอร์ อ่างล้างมือนะครับ ที่เป็นแนวยาวไปแบบนี้นะฮะ สุขภัณฑ์ใช้ของดีครับไม่ใช่ของโตโต้ แล้วก็เป็นรูปแบบที่เป็นลอยตัวเห็นไหมฮะ ด้านล่างเนี่ยจะไม่ได้ติดพื้นนะครับ ทุกอย่างนี่เป็นของโตโต้หมดเลยสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็มีปลั๊กไว้
อืม เสียบยูเอสบี
ทั้งในรูปแบบปลั๊กธรรมดาแล้วก็รูปแบบ ยู เอส บี นะ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นภาพรวมห้องที่นี่นะครับ ในรูปแบบ Simplex ต่อไปครับเราจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่หลายคนน่าจะชื่นชอบกับการอยู่อาศัยแบบ สอง ชั้น หรือห้องสไตล์ดูโอนะฮะห้องอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นห้องส่วนใหญ่ของโครงการนี้ ก็คือห้องสไตล์ดูโอหรือมีพื้นที่ใช้สอยถึง สอง ชั้น พื้นที่ด้านล่างก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางเมตรขึ้นไป แต่เมื่อรวมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดกับชั้นลอยด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ตารางเมตรนะเป็นห้องใหญ่เลยทีเดียว
และที่สำคัญที่อยากรู้จริงๆเลยคือเพดานสูงเท่าไหร่
เพดานสูงสำหรับห้องนี้คือ สี่จุดสอง เมตร คุณเข้ามานี่คุณเห็นเหมือนประมาณนี้คือนี่เราจะมีชั้นอยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะอาจจะเห็นว่าไม่สูงมากตรงนี้เป็นพื้นที่ครัวก่อน
ค่ะ
สิ่งที่ได้มาก็จะเป็นชุดครัวครบเสร็จแบบนี้ ตำแหน่งของซักผ้าก็จะย้ายมาอยู่สำหรับในบริเวณครัวนะครับสำหรับห้องลอฟต์ แล้วก็ฝั่งนี้ครับ น่าสนใจคือเขาบิว ตู้มาให้ แต่ตู้ที่เขามีให้จริงๆก็จะเป็นเซตคู่นี้นะครับ เซตคู่นี้ตรงกลางนี้นะฮะใส่ไมโครเวฟอีกฝั่งได้ก็ทำให้ครัวตรงนี้มันโล่งมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ไปแออัดอยู่ฝั่งเดียว
ซึ่งจริงๆ ถ้ามีแค่เซตคู่นี้นะ ทำให้พื้นที่ตรงเนี้ยเราเหลืออีกบานเลย
มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ของจริงคือเซตนี้นะ
ใช่
เซตนี้นะ มันจะอยู่ฝั่งนี้
ใช่แล้วก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำอะไรรู้ไหม
เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือ ครับ
เพิ่มตู้เย็นไปอีกสักตู้หนึ่ง
อ่าเป็นตู้เย็นสองตู้เวลาเปิด่
ใช
เปิดเปิดบานคู่นี้พร้อมกัน
<laughs>
น้ำซ้ายน้ำขวาก็กรอกมาโอ้ครับ
เอาไว้จุของกิน
คุณจะอะไรขนาดนั้น คือผมชอบแบบนี้คือตำแหน่งของการวางตัวส่วนที่มันเป็นอาจจะมีกลิ่นในการใช้งานมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันหมดและ
อืม เดียวกันหมดเลย
กั้นไว้ด้วยบานเลื่อนนี้แล้วนะครับ
ถูก
เพราะด้านในคุณก็จะแบบมีความเป็นส่วนตัวมากนะแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นกับข้าวกลิ่นอะไร
ค่ะ หอมๆอยู่ข้างในค่ะ
นะครับ ห้องน้ำก็เหมือนกันกับโซนตะกี้นะครับ
แต่ห้องนี้ก็จะได้ฉากกั้นมาให้เรียบร้อย
ข้อดีคืออย่างนี้ครับ เวลาเราจ่ายพื้นที่ส่วนกลางเนี่ย อย่างที่นี่เนี่ยประมาณ หกสิบสอง บาทต่อตารางเมตรใช่ไหมครับ ห้องที่เป็นห้อง simplex ก็จ่ายไปคูณพื้นที่ไป ส่วนห้องที่เป็นห้องดูโอเนี่ยก็คูณพื้นที่เหมือนกันแต่เป็นพื้นที่เฉพาะชั้นล่าง
อื
นะครับ เพราะฉะนั้นค่าส่วนกลางเนี่ยก็จะคุ้มค่ามาก
ม อ่า อยู่ดูโอ้ดูจะคุ้มกว่าเนาะ
ใช่
อืม
นะครับ อ่ะ นี่เขาก็จัดวางและเข้ามาด้านในนะครับ จัดวางพื้นที่รับประทานอาหารได้ตรงนี้ และที่สำคัญจุดเด่นของห้องนี้นะครับ ก็คือพื้นที่โล่งแบบนี้ เขาเลือกที่จะซอยการใช้งานในแนวตั้งสำหรับพื้นที่ห้องนอนและห้องครัว ส่วนพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับ ปล่อยให้โล่งแบบนี้ครับ เพื่อให้เรานั่งพักผ่อนนะครับ สบายๆนะครับ ชมวิวและคู่กับกระจกบานสูงขนาดนี้
ห้องนี้ความสูงกี่เมตรนะคะ
สี่จุดสอง เมตร แล้วคุณนึกภาพเลยครับ ตอนเช้านะครับพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นมานะฮะ คุณไม่ต้องเปิดไฟในห้อง คุณปล่อยให้แสงธรรมชาติมันค่อยๆสว่างชัดเจนขึ้นนะครับ
แสงธรรมชาติ
อย่างที่บอกไปเขาให้บ้านหมาแต่อาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะ อาจจะเป็นแบบฟังก์ชันแบบ two in one อยู่กับโต๊ะกลางอะไรเงี้ย แต่จะมีพื้นที่ที่เขาทำมาให้สัตว์เลี้ยงได้อยู่ด้วยนะครับ ข้อที่แตกต่างของระเบียงห้อง Simplex กับ Duo ก็คือไม่เห็นคอมเพรสเซอร์ในสายตา มันขึ้นไปอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะ
จริงเหรอ อ๋อ
ขึ้นไปอยู่ข้างบน
ก็ว่า
เพราะฉะนั้นคุณจะมีตรงนี้คุณมองไป
พื้นที่ระเบียงแบบโล่งๆนะคะ
นะครับโล่งๆเลย
ไม่มีอะไรมาบังสายตานั่นเอง
นะครับ นี่ และนี่เขาทำให้เห็นว่าเวลาคุณมีพื้นที่แนวตั้งเยอะๆมันต้องตกแต่งทำอะไรไว้หน่อยครับ มันจะได้ใช้ให้มันเต็มที่เป็นพื้นที่ของเราเองนะ มันก็แตกตกแต่งได้หลากหลาย และพื้นที่ตรงนี้คุณจะทำเป็นอะไรก็ได้นะครับ ทำเป็นห้องนั่งเล่น ทำเป็นห้องทำงาน ห้องประชุม แล้วก็เนื่องจากเป็นพื้นที่ใช้สองชั้น เราก็มีบันไดครับทำขึ้นมานะฮะ ด้านบน ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งเขาทำตกแต่งมาให้แล้วด้วยเช่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in แบบนี้นะครับ มีช่องที่แตกต่างกัน แล้วก็ฐานเตียงทำให้แล้วนะครับ
ให้มาแล้ว
เป็นฐานเตียงที่มีฟังก์ชันซ่อนอยู่ในการเก็บของด้วยนะครับ คือห้องมีพื้นที่เยอะแล้วก็จริงแต่ว่าลักษณะแบบเนี้ยพิเศษต่างๆเหล่านี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ช่วยทำให้การใช้ชีวิตอยู่ในห้องที่เป็นคอนโดเนี่ยมันมีพื้นที่เก็บของมากขึ้นไปอีกนะครับ นี่เขาลองทำให้ดูนะว่า มันสามารถติดบานแบบนี้ได้นะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัว คุณติดเป็นม่านเป็นอะไรก็ได้เพื่ออาจจะให้แบบมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงสำหรับมองขึ้นมาไม่เห็นภายในห้องนอนอะไรแบบนี้นะครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความน่าสนใจของโครงการ
The Origin Plug and Play รามอินทราค่ะ
ครับก็มีจุดเด่นนะครับ ตั้งแต่การที่มีห้องแบบ Duo Space หรือมีพื้นที่ใช้สอยถึง สอง ชั้นนะครับ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ
อืม
ซึ่งการเลี้ยงสัตว์นี้เขาก็มีข้อตกลงนะครับที่จะอยู่ร่วมกัน ก็คือต้องเป็นสัตว์ที่ลงทะเบียนไว้นะครับกับทางโครงการเท่านั้นที่จะเลี้ยงในห้องได้นะฮะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะพาแขกของสัตว์เรานะครับ มาที่ห้องได้ต้องเป็นสัตว์ที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีข้อกำหนดในสัดส่วนหุ่นของมัน
ค่ะ
นะครับ ไม่เกิน สามสิบ เซนนะครับ ไม่เกิน สิบห้า กิโล
แล้วห้องหนึ่งเลี้ยงได้กี่ตัว
ห้องหนึ่งเนี่ยจริงๆเลี้ยงได้หนึ่งตัวแต่ถ้าเกิดห้องที่มีพื้นที่ตั้งแต่
อ๋อ
สามสิบสาม ตารางเมตรขึ้นไป ก็อนุญาตให้เลี้ยงได้อีกหนึ่งตัวเป็นสองตัว
อ๋อเหรอ จะไม่เหงาไง
ใช่ ถูกต้อง และที่สำคัญโครงการนี้ก็ยังมีความเป็นส่วนตัวด้วย
เพราะมีจำนวนยูนิตที่ไม่เยอะเลยต่อชั้นนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือโครงการอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูเพียงแค่ เจ็ดสิบ เมตร
และเมื่อกี้เราได้ดูห้องถึงสองแบบนะครับ เปรียบเทียบกันนะฮะ บางคนก็อาจจะชอบห้องแบบ Simplex นะครับ ไม่ได้อยากได้มีพื้นที่มากเกินไปนะครับ ไม่ต้องเปิดแอร์เยอะ
ค่ะ
นะครับ ก็เลือกแบบ Simplex ก็ได้
ใช่ Simplex ก็สวย เพราะว่าเพดานก็สูงเช่นกันนะขนาด
ใช่ ครับ
ยี่สิบห้า ตารางเมตรเข้าไปยังรู้สึกว่าพอดีพอดีเลย
ถูกต้องนะฮะ
ใช่
ส่วนใครที่อยากจะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากหน่อยนะครับ ห้อง Dual Space ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายส่วนกลาง
ค่ะ
เท่ากับ
<chuckles>
พื้นที่ใช้สอยภายในห้องของเรา
อา
นะครับ แล้วก็มีพื้นที่รับแสงธรรมชาติเยอะ
แบบนี้
นะฮะแต่ก็อาจจะต้องใช้แอร์เยอะหน่อยในการอยู่อาศัยตอนกลางวันนะครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นข้อจุดดีจุดเด่นที่เลือกใช้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณ
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยเพราะว่าอย่างถ้าเป็นเรานะ
ถูกต้อง
เราเข้ามา Duo Space เรารู้สึกว่ามันเหมือนบ้าน
อืม
พอมัน feel like home แล้วเนี่ย การที่เราอยู่คอนโด feel like home มันก็ยิ่งอบอุ่นใจแล้วก็เราก็รู้สึกว่า
ครับผม
happy กับที่อยู่อาศัยของเรานั่นเอง
ครับ ราคาเริ่มต้นของห้องแบบ Simplex นะครับ เริ่มตั้งแต่ประมาณ สองจุดสามเก้า ล้าน
ค่ะ
นะครับ ขึ้นไปนะฮะ ส่วนห้องแบบ Duo Space ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่
สามจุดหนึ่งเก้า
นะครับ ขึ้นไปนะ ถึงถึงประมาณเกือบราวๆสี่ล้านนะครับ
อืม
ก็ลองดูราคาที่เหมาะคุณ และสุดท้ายนะที่สำคัญนะครับ โครงการนี้
ค่ะ
อย่างที่เราบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ Smart City รามอินทรา เรามีที่อยู่อาศัย สอง แบบ สอง สไตล์ ทั้งคอนโด Low Rise และ High Rise นะครับแต่จะมีอีกจุดจุดหนึ่งที่จะมาเติมเต็มพื้นที่โซนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือที่อยู่อาศัยแบบลักษณะเชิง Wellness Center สำหรับผู้สูงวัย
อื
เพราะฉะนั้นใครที่เมื่อก่อนคิดว่ามาอยู่คอนโดมาตัวคนเดียวนะครับ
ม
เราสามารถที่จะเอาพ่อแม่ของเรานะครับ หรือคนที่บ้านที่สูงอายุแล้วมาอยู่ดูแลกับ Wellness Center
ได้ความอุ่นใจด้วย
ใช่ ใกล้เราเลย
ค่ะ
แล้วก็บริหารโดยโรงพยาบาลสินแพทย์
อันนี้หมายความว่าจะเป็นโปรเจกต์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้นั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ ในละแวกติดติดกันนี่เลยนะครับ
ค่ะ
แถวนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์ เอ๊ะ อีกสิ่งหนึ่งคือเหมาะมากเลยที่จะเลี้ยงสัตว์ตรงนี้รู้ไหม
เพราะว่า
เพราะฝั่งตรงข้ามมีโรงพยาบาลสัตว์สองแห่งเลย
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีโรงพยาบาลสินแพทย์ที่เป็นโรงพยาบาลหลักที่ดูแลความคนแถวๆนี้ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ของเจ้าของของเรา ค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวที่เราพามาชมเกี่ยวกับคอนโด The Origin Plug and Play รามอินทราในวันนี้ครับ
ใครที่อยากให้เราไปเยี่ยมชมโครงการไหนอีกสามารถคอมเมนต์ทิ้งมาไว้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะเราก็เลยพามาดูแล้วให้เห็นกัน
อืม
เต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็มาติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆกับพวกเราได้ที่นี่เช่นเคยนะครับ ที่ Channel Living
สวัสดีค่ะ